ละหลังจากที่แบบว่าตัวอย่างมันดูสยองมากวันนี้จะได้ดูหนังอะละ
นั่นไง
จริงๆก็ตื่นเต้นไปด้วยเพราะว่าพวกผมเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
ค่ะ
ดูดูเฉพาะเรื่องตัวเองที่แบบพากย์เสียงแต่เราไม่ได้
ใช่ใช่
มามาตรงกลางลูก
ดูของของของแต่ละคนใช่แต่ว่าจากตัวอย่าง on มามันก็ feedback ดีมากแบบมีแต่คนชอบหนังผีอยากดู
ค่ะ อ๋อเรื่องเรื่องใครคนแรกอ่านำเสนอหน่อย
เอ่อ
เรื่องแรกเป็นเรื่องของลูกกับตาต้าค่ะ
ขบวนแห่ครับ
เรื่องขบวนแห่
ครับ อ่ะขยับมาตรงกลางลูกอ่ะ
จ้ะ ยังไงว่า
อ่ะยังไงบ้างมันมันยังไงมันความน่ากลัวความสยอง
ว่า ว่าภาษาอีสาน
เจ้า
ไว้
ครับ แต่แต่ย่านแห้งๆครับเรื่องของผมเป็นหนังหนังผีแบบแบบไม่ที่ผมกับบ่เคยได้สัมผัสคือกันครับอ่าครับ
เออ เจอผีอยู่บ่ค่ะ
พอพอเห็นครับในเรื่องแต่ว่าในเรื่องนี่เป็นจังไดก็เว้าเว้านั่นนะ
อ่ะอ่ะน้องคุณแง้มหน่อยว่า part เรามันน่ากลัวตรงไหน
เออมันเป็นตำนานจากไหนยังไง
คือ พาเราเป็นตำนานจากภาคเหนือค่ะ ซึ่งเป็นตำนานดังมากเหมือนแบบไปถามใครเขาก็จะรู้จักกัน และเราก็หยิบตำนานเนี้ยมาสร้างเป็นตอนขบวนแห่ของพวกเรา ซึ่งเหมือนแบบว่าเป็นความเชื่อที่ว่าอะทางภาคเหนือเขาจะมีเจ้านางใช่ไหมเขาจะถูกประหารตัดคอ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็วนเวียนอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วทุกคนก็แบบเห็นกันมาเรื่อยๆ
ถ้าถามความน่ากลัวของตอนเราให้กี่คะแนนเต็มสิบ
อ่า
ยังไงบ้าง
ให้สิบเลยไหม
สิบเต็มเท่าไหร่
ให้ อุ้ยให้แปดแล้วกันเผื่อคนกลัว เผื่อคนกลัวไม่น่ากลัวขนาดนั้น
แป๊บนึงมัน ทำไมมันลดเร็วจังเลยวะ
เผื่อใครกลัวลองเข้าไปดูก่อน อาจจะไม่น่ากลัวก็ได้
อ่า ตอนสองอะตอนสอง
ตอนที่สองเป็นเรื่อง
ตอนสอง
พี่เทครับ
ของ
นี่น้องอ่านกับน้อง
พี่เทค
พี่เซกพี่เซก
จาม
ครับ
ยังไงคะมันเป็นเรื่องราวแบบพี่น้องพี่น้อง
ตำนานภาคไหนลูก
ก็จริงๆพี่เทคของเราเป็นตำนานจากภาคอีสานครับ
อะไรนะครับ ภาคอีสาน
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรม
ใช่
เนาะที่ทีมน้องเทค
พี่เทคน้องเทคในมหาลัยซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเป็นเกี่ยวกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่ไม่อยากจะเข้าร่วมพิธีกรรมนี้
ใช่ ไม่อินไม่อินระบบไม่อินพิธีกรรมอะไรอย่างนี้
ทำให้มันเออ ใช่
แล้วเขาก็ต้อง take รุ่นน้อง
ใช่
ซึ่งกลายเป็นว่าอยู่ๆก็มีเหมือนตัวเขาที่ไม่ได้อินอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้ take อะไร
อืม
แต่กลายเป็นว่าอยู่รุ่นน้องก็ได้ของจากใครก็ไม่รู้
ใช่ซึ่งเราก็ต้องมาหากันว่ารุ่นพี่คนนั้นคือใคร
มันก็เป็นความสยองขวัญความลี้ลับที่ทุกคนต้องไปสัมผัส
เห็นในตัวอย่างมันมีความจิ้นด้วยอะจิ้นจิ้น
ขายจริง
จิ้น
จิ้นไหม อันนี้แล้วแต่คนดู
อันเนี้ยผมว่าต้องให้คนดูเป็นคนดูแล้วมาบอก
ใช่
มันมีไหมมันมี moment ไหมคะในเรื่อง
แง้มแง้ม
ตอนถ่ายทำ
พูดไปแล้วมันจะ spoil ไงเอออยากให้อยากให้ไปดูกันในโรงดีกว่า
นั่น อยากให้ไปดูในโรง
เออเมื่อกี้โดนตัว
แต่ว่ามีซิกแพคแน่นอน
ไม่บอกครับ
ไม่บอกไม่บอก
ไม่จริง ๆ ตัวอย่างเออ
คนนี้อาจจะมี six pack แต่ใน one pack แน่นอน อันนี้
รวมกันเป็น
อ่ะ
seven pack
เออ
อ๋อ
ความน่ากลัวสิบให้เท่าไหร่อ่ะตอนเรา
เมื่อกี้เขาแปดแล้วเรา
ผมว่าจริงๆอ่ะ
แปดจุดห้า สิบ
การ rate คะแนนงานตัวเองอะมันก็ยากเหมือนกัน
ใช่
ผมอยากให้คนไปด แล้วมาบอกพวกเรา
ใช่ แต่แต่แต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยดูแล้วจากเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับขบวนแห่เนี่ยผมให้ตอนเราสักเจ็ดละกัน
อ้าวทำไมลดลงจังเลยอ่ะ
เจ็ดจุดห้า
ในใจก็คิดว่าจะให้เยอะกว่านั้น
อ้าวสักสิบไป
มั่นใจอยู่แล้ว
มั่นไว้ก่อน
สิบเลยสิบเลยอ่ะ
มั่นไว้ก่อนมั่นไว้ก่อน
ไว้ก่อน
อ่าและปิดท้ายตอนสุดท้าย
ตอนสุดท้ายครับตอนสุดท้าย
คะเออเบิกตัว
ถ้าสิบอันนี้คืออะไรเท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนเราคือจะเป็นหนังผีหรือเป็นหนังตลกเพราะว่า teaser เราขำนะ
บอกเขาไปพี่
ไม่ได้ตั้งใจให้ขำเลยนะครับ
จริง
อะไรนะ
มัน
ไม่ได้ตั้งใจ
มันติดตลกเองเหรอหรือว่าไง
ใช่ติดอมมุกมันติดอมมุก
ยังไงวะติด
ไม่ มันก็มีความแบบว่าจังหวะโบ๊ะบะนิดหน่อยในเรื่องเราใช่ แต่มันแต่ที่แต่เรื่องของผีเยอะสุด
ใช่
เปิดตัวมาคือเปิดตัวมาคือแพรวาแต่งเป็นผีเลย
ทุกคนแต่งเป็นผีหมด
หรอ
ทั้งคณะเป็นผี
คณะเป็นผี
แต่จริงๆมันเป็นตำนานจาก
ที่ไหนฮะ
ภาคกลาง
ภาคกลาง
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงเล่านิดนึง spoil หน่อย
อ่ะมา spoil หน่อย
ครับ
แต่ไม่ต้องเยอะมากนะ
ก็ตำนานมันมีอยู่ว่าสำหรับใครที่เคยเห็นหรือเคยได้ยินเกี่ยวกับศาลนี้แล้วก็จะมองมองไม่เห็นศาลสำหรับใครที่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยก็จะมองไม่
เอาเป็นว่า
ใครใครที่รู้จะไม่เห็น
ใครที่
ใช่
ไม่เห็น
แต่ใครที่ไม่รู้จะเห็น
ขอบคุณมากเล่นเรื่องอื่นนะจำ
ไม่ฟังมาเยอะไง
ชอบฟังมาเยอะ
ใช่
ครับผม
แล้วตอนจบเป็นไงพี่มาตอนจบ
ตอนจบก็คืออืมก็ไม่ต้องดูแล้วสิ
แล้วจริงๆแล้วจริงๆผีผีนางรำก็คือเป็นเหมือนที่เขาตัดต่อใช่ไหมที่เปิดไปแล้วเป็นผีนางรำสามคนเลยนะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่สามคน
ไม่ใช่สาม
ใช่ไหม
คนนั้น
ตัดจังหวะดีมากเลย
เออรู้สึกว่า
อันนั้นดีมากอันนั้นดีจริง
อันนั้นคือเฉลยเลยไหมหรือว่ายังไง
ยังไม่เฉลย
ไม่เฉลยไม่เฉลย
แต่ไม่ใช่ผีสามคนนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่นางรำสามคนนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นสามคนในเรื่องสามคน
สามคนในเรื่อง
อ่ะเราฝากคะแนนนะสิบอ่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด
มั่นใจเพราะว่ายังไงดูมาสองเรื่องแล้วต้องดูเรื่องผมอยู่แล้ว
ใช่
ก็คือหลอนเกิน
น่ากลัวสุด
น่ากลัวสุดน่ากลัวสุด
อ่ะร้อยร้อยล้านไหมอ่ะตัวแทนร้อยล้านไหม
ตาต้าร้อยล้านหรือเปล่า
ล้านไหมเออ
เรานี่เราเจ็ดร้อยล้านอยู่แล้ว
ผมให้เรื่องนี้ 750 ล้านเลยครับ
ครับ
ถ้าไม่ถึง
เราให้เองเหรอ
ถ้าไม่ถึง
ไม่ถึง
โกนหนวดไหมโกนหนวดไหม
ถ้าไม่ถึงก็สู้กันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกทีมครับผม
อ่ะฝากติดตามเลยค่ะ เข้าฉายวันไหนยังไงบ้าง
อ่ะน้องจำน้องจำ
ครับ
ฝากติดตาม
ตัวแทนฝากฝาก
ออนออนออน
อ๋อครับผม
รอยยิ้มใช้รอยยิ้ม
เออสปอตไลท์ทำหน้าที่
ตอนเนี้ยรอยยิ้มไม่ช่วยเลยพี่ <laughs> ครับก็ฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องเทอม3ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆภาพยนตร์หนังสยองขวัญเนาะบอกเลยว่าห้ามพลาด 3 ตอน 3 รสชาตินะครับ อยากให้มาให้กำลังใจพวกเราเยอะๆครับผม 30 พฤษภาคมนี้ครับ
ถ้าใครดูก็แชร์ต่อนะครับ แชร์ต่อ
ฝากแฮชแท็กเพราะเราเขาไปอ่าน
ไปถึงถ่ายในโรงแล้วไปแชร์ต่อ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แชร์ความชอบข้อความ
ไปเชิญชวนคนอื่น
ใช่
ยืนยันว่าเป็นหนังผีไหม
ฟ้องนะฟ้อง
ยืนยันว่าเป็นหนังผีไม่ใช่ comedy เนอะ
หนังผีครับหนังผี
ดูไม่มีใครน่ากลัวเลย
Welcome to Star Society.